สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูตัว 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น XL Plus นะครับ กระบะ 4 ประตูยกสูงของ Ford นะครับราคาก็ไม่แพงมากครับ 800,000 ต้นๆนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้แต่งให้เหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับ มองเนี่ยแทบลืมไปเลยว่าเนี่ย XL Plus จริงหรือเปล่า เพราะว่าแต่งไปหลายอย่างมาก แล้วก็มีในส่วนของของแต่งเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมุมมองตัวรถด้านนอกเนี่ยแทบไม่เหมือนตัว XL Plus เลยนะครับ แทบจะมองว่ามันเป็น Raptor หรือว่ากระบะตัวละเป็นล้านเลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวรถเขาเนี่ยราคาแค่ 800,000 ต้นๆ อย่างที่กุ้งบอกไปนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ XL Plus 4 ประตูเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว single turbo นะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันเนาะ 170 แรงม้า แรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตรนั่นเองสำหรับเจ้าเครื่องของตัว XL Plus 4 ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ชุดแต่งเนี่ยเดี๋ยวอธิบายที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เวลาเรามองจากด้านหน้าเนี่ยตัวชุดแต่งที่มันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นโมเดลเดิมๆของโรงงานเนี่ยจะเป็นโลโก้ของ Ford นะครับ เป็นวงรีเนาะ อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตามนี้เลย ก็จะเป็นตัว DNA เหมือนกับตัว top model ของตัว Ford นะครับ ก็อันนี้เป็นชุดแต่งกระจังหน้าใหม่ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยลูกค้าอยากได้สีอื่น อาจจะเป็นขาวดำดำแดงเป็น two-tone อะไรต่างๆพวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะสำหรับตัวสีของกระจังหน้าที่อยู่ด้านหน้า แต่คันนี้ลูกค้าอยากได้สไตล์ที่เป็นสีดำดำล้วนนะครับ ก็คือเป็นออกแนวดุดันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนของตัวกระจังเนี่ยมีไฟ 3 จุดให้ด้วยนะครับ ไฟ 3 จุดเนี่ยก็มีให้เลือก 2 สีนะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะสำหรับตัวนี้ ไฟ 3 จุดเนี่ยก็อีกสีหนึ่งที่เลือกได้ก็คือจะเป็นสีขาวเนาะสำหรับตัวไฟที่อยู่ด้านบนของกระจังหน้านะครับ ครอบไฟหน้า อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ครอบไฟหน้าก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ครอบไฟหน้าเนี่ยเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะไม่บังตัวที่เป็น daytime running light นะ ตัวเนี้ย running light ยังติดแล้วก็ยังสว่างเหมือนเดิมนั่นเอง แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ XL Plus 4 ประตูนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะ เพราะว่าไฟหน้าเดิมๆของตัวโรงงานเลยเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน จะไม่ใช่ไฟลูกแก้วแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่ลำแสงที่เป็นสีขาวที่เป็น LED แบบคันนี้ คันนี้อย่างที่บอกแต่งแล้วเนี่ยแทบเปลี่ยนมุมมองของตัว 4 ประตู XL Plus ไปแบบจำไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ ใส่เป็นไฟหน้าเหมือนกับตัวที่เป็นของ ตัว 4x4 พวก Wildtrak 4x4 หรือว่าพวก Raptor อะไรต่างๆ อันนี้ใส่หน้าไฟหน้าประมาณนั้นเลย เป็นลูกแก้ว 2 ลูกก็มีตัวบนกับล่างนะครับ ตัวล่างก็คือเป็นไฟต่ำเนาะ ด้านบนก็จะเป็นไฟสูง มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันที่เป็น daytime running light เนี่ยเป็นเซตเดียวกันมาเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟข้อได้ตัวนี้ไปนี่ถือว่าหล่อจัดเลยนะครับสำหรับตัว XL Plus 4 ประตูนะ ชุดแต่งที่กุ้งบอกว่าเป็นตัวชุดของตัว Raptor มันคือชิ้นไหนก็คือตัวนี้ครับชายล่างเนี่ยเป็นชุดกันชนหน้าของ Raptor นั่นเองก็คือเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนเดิมของโรงงานออกนะครับแล้วก็ใส่กันชนหน้าของ Raptor เข้าไปนั่นเองเนี่ย นะครับใส่เข้าไปใหม่ เวลาเรามองจากด้านหน้าสเกลของตัวรถเนี่ยมันแทบเหมือนกับตัว Raptor ตัวที่เป็น top model ของ Ford เลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งที่ใส่เข้าไป ชายล่างอันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับก็คือลูกค้าอยากได้แบบตัวที่เหมือนของตัว Raptor เลยที่เวลาเรามองจากด้านหน้าไปก็คือจะเป็น two-tone แบบนี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบสีดำดุดันก็สามารถทำสีได้นะสำหรับตัวชายล่างตรงนี้นะครับแต่ว่าจะทำสีหรืออะไรเงี้ยต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องสั่งจากโรงงานนั่นเองสำหรับตัว ชายล่างนะครับเพราะโรงงานเนี่ยถ้าเกิดเราไม่สั่งมามันก็จะเป็นสีนี้สีเงินเงินนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันสำหรับตัวรถแต่งคันนี้นะครับด้านข้างนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นชุดแต่งของตัว Raptor แล้วเนี่ยคิ้วก็ต้องเป็นของตัว Raptor เหมือนกันนะครับอันนี้จะ match กันมากับตัวชุดกันชนที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นงานชิ้นเดียวกันนะคิ้วล้อทรง Raptor ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับคิ้วล้อตัวนี้ก็ประมาณ 5 นิ้วนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อ Raptor นะครับ มีเปลี่ยนคิ้วล้อแล้วก็เนี่ยครับ มีเปลี่ยนแม็กกับยางแน่นอนนะครับแม็กกับยางตัวนี้เป็นขนาด 20 นิ้วนะแต่ว่าทำไมรถมันดูลอยจังเพราะว่าตัวนี้รถถูกออกแบบให้ยกสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าชอบสไตล์แบบสูงๆหน่อยก็จะเป็นแบบนี้สไตล์นี้จะยกประมาณ 2 นิ้วนะครับ2 นิ้วรถจะดูลอยขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้แม็กเนี่ยเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับจริงๆลายแม็กเนี่ยก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะครับก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกสำหรับตัวแม็กเนาะนะครับอยู่ที่ว่าความชอบอยากได้แบบไหนก็สามารถระบุมาได้นะครับแล้วก็ยางที่เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้เป็นยางแบบ AT นะตัวนี้ All Terrain นะครับยางก็จะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ HT คือยางจากโรงงานเนาะดอกเรียบๆเสียง soft ๆหน่อยเน้นความนุ่มนวลแล้วก็มี AT ก็คือ All Terrain ลูกครึ่งนะครับวิ่งทางฝุ่นทางดำได้แล้วก็มี MT ก็เน้นทางฝุ่นทางลูกรังเลยเพราะดอกใหญ่สกุยได้ดีนั่นเองแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ RT เนี่ยดอกจะเล็กกว่า MT นิดนึงนะครับแต่ก็จะใหญ่กว่าตัว AT นะครับเสียงเนี่ยก็จะพอๆกับตัว AT นะครับสำหรับตัวยางก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอย่างตัวนี้ยาง AT ก็ได้อย่างที่บอกได้ทั้งลูกครึ่งเลย on road off road ได้หมดเลยนะครับสำหรับประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นกันสีแดงๆนะครับที่เปลี่ยนไปใหม่ก็คือปีกนกครับเป็นปีกนกก็ตอนนี้ก็มีทั้ง option มีทั้ง ของยงนะครับที่เปลี่ยนกันที่นิยมกันในตอนนี้นะครับสำหรับตัวปีกนกปีกนกเนี่ยทำหน้าที่กดตัวหน้ายางครับให้มันสม่ำเสมอกันมากที่สุดป้องกันปัญหาเรื่องของยางกินนอกกินในนั่นเองแล้วก็จะมี option อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับที่จำเป็นต้องเปลี่ยนสำหรับรถยกสูงก็คือตัวลูกหมากกันโคลงเนาะอยู่ด้านในของตัวรถนะครับที่เราเปลี่ยนไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมบอกไปเนี่ยครับ เป็นโช้คใหม่เลยนะครับเป็นโช้คของ Profender นะครับเป็นนี้เป็นตัว sub tank ที่สามารถปรับได้ 8 ระดับเนาะก็คืออย่างโช้คเดิมเนี่ยลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าขับแล้วมันแบบอาจจะดูแข็งๆกระด้างไปนิดนึงก็ full option เลยคันนี้จัดทีเดียวจบเลยก็คือเปลี่ยนโช้คไปด้วยนะครับเป็นโช้คของ Profender ปรับ 8 ระดับนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ feeling ในการขับขี่เนี่ยเราสามารถปรับได้เลือกได้ว่าชอบสไตล์ไหนความนุ่มนวลความแข็งประมาณไหนนะครับก็ระบุหรือว่าหมุนเอาได้เลยจากตัว sub tank ที่อยู่ด้านหน้าของตัว โช้คอัพนะครับเครื่องยนต์เห็นไหมครับตัวนี้อย่างที่กุ้งบอกไปก็คือมันจะระบุคำว่าเทอร์โบก็คือเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยเป็นตัว 2.0 เทอร์โบนะครับเป็นตัวเทอร์โบแปรผันนะ 170 แรงม้าสำหรับตัวนี้นะครับกระจกมองข้างอันนี้ก็เป็นสีดำเนาะตัวนี้เป็นสีดำด้านแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้บันไดข้างอันนี้เป็นบันไดข้างทรงเขาเรียกว่าทรงศูนย์เนาะก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เหยียบขึ้นสะดวกสบายนะครับสำหรับตัวนี้ มือจับก็นี่เลยครับติดตั้งเบ้ารองมือจับกันรอยให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกุญแจของตัวรถเนี่ยเวลาเราเปิดนะครับจะเป็นแบบกดเนาะกดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดเข้าไปในตัวรถได้อะไรจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกุญแจนะครับกุญแจก็จะมีตัวซ่อนเก็บไว้แบบนี้เวลาจะใช้เรากดไม่ใช้เราก็เก็บไปก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับตัวกุญแจของตัวรถนะครับเบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับด้านท้ายก็จะมีเปลี่ยนในเรื่องของตัวคิ้วล้ออะไรต่างๆก็คือใส่ให้หมดนะครับแม็กกับยางก็เป็นไซส์เดียวกับตัวที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับก็อยู่ประมาณนี้นี่ครับตัวที่ปรับตัวโช้คอัพอย่างที่กุ้งบอกครับตัวนี้ ก็คือเราสามารถปรับได้นั่นเองจะอยู่ในระดับไหนอยู่ที่ feeling การขับขี่ที่เราชอบเลยนะครับผมสติกเกอร์อันนี้ติดเพิ่มนะเป็นสติกเกอร์คำว่า Raptor อันนี้ลูกค้าอยากได้แค่นี้นะครับผมจริงๆสติกเกอร์ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบอื่นเนี่ยเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับก็สามารถระบุมาได้หรือว่า request มาได้อยากได้แบบไหนมีแบบที่ต้องการก็ส่งมาให้ดูได้นะครับสำหรับเรื่องของการออกแบบหรือว่าติดลายสติกเกอร์นะครับผมด้านหน้านะครับติดตั้งตัวครอบไฟหน้าไปแล้วด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายให้ด้วยนี่ครอบไฟท้ายนะครับทำให้ไฟท้ายเราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นนั่นเองสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถพระเอกของตัวด้านท้ายก็คงจะเป็นตัวนี้ครับนี่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับอันนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะใหญ่มากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับมาพร้อมห่วงลากให้2จุดก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ห่วงลาก2จุดนะครับในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ยก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟถอยปกติเนี่ยกันชนเดิมของโรงงานเนี่ยตัว XL+ เนี่ยไม่มีนะสำหรับตัวกันชนท้ายจะไม่มีแต่ว่าอันนี้เราติดตั้งตัวที่เป็นกันชนเหล็กให้เข้าไปนั่นเองสำหรับตัวชุดแต่งการแต่งสไตล์ประมาณนี้อะคริลิกคำว่า Ranger นี่ครับก็เป็นสีดำล้วนนะครับจริงๆลูกค้าอยากได้สีอื่นก็สามารถระบุมาได้นะสำหรับตัวสีของอะคริลิกที่อยู่ด้านท้ายของตัวรถนะฮะเข้ามาภายในของตัวรถนะครับภายในของตัวรถก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็คอนโซลหรือว่า DNA ของตัว Ford Ranger เนี่ย Next Gen เนี่ยเหมือนกันเกือบทุกตัวเลยแต่ต่างกันเรื่องของการออกแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับตัวนี้คอนโซลก็จะเป็นสี two-tone นะเห็นไหมครับจะเป็นสีประมาณออก เทาๆนิดนึงตัดกับตัวสีดำนะครับผมแล้วก็ในส่วนหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทุกตัวเลยนะของ Ford ตัวนี้หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยอันนี้สะดวกสบายเลยเวลาเราเดินทางไปไหนเงี้ยเปิด map เปิดอะไรต่างๆเราก็เปิดปุ๊บดึง map ขึ้นมาไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าจอขนาดใหญ่เลยอย่างที่บอกไป 10.1 นิ้วแล้วก็แผนที่ดูได้อย่างสะดวกสบายนะครับอย่างที่บอกนี่เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed เนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหน้าปัดก็จะมีหน้าปัดดิจิตอลอะไรต่างๆให้เป็นแยกส่วนเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวก multifunction ควบคุมรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้อะไรต่างๆนะครับสำหรับภายในของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้รถแต่งสไตล์นี้หรือว่าอยากได้แต่งแบบคันนี้เลยก็เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างโทรมาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ